สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็มีเคล็ดลับมาฝากให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับการบำรุงต้นกระท่อมด้วยวิธีง่าย ๆ ว่าแล้วเราก็ไปบำรุงต้นกระท่อมด้วยวิธีง่าย ๆ ไปกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาบำรุงต้นกระท่อมด้วยเจ้านี่กันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ปุ๋ยเคมีในการบำรุงต้นกระท่อมนะคะ ที่เราสามารถใช้ปุ๋ยเคมีได้ เพราะว่าตอนนี้ต้นกระท่อมของยายแมวยังกินใบไม่ได้นะคะ ก็สามารถใส่บำรุงเขาได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าโตแล้วก็ใส่ได้ก็ใส่ได้ค่ะ ต้นใหญ่แค่ไหนก็ใส่ได้ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเราจะเก็บใบกินเมื่อไหร่ฤทธิ์ของ ปุ๋ยเคมีที่เราใส่นั้นมันจะอยู่นานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะมีโทษกับร่างกายของเราก็ได้นะคะสำหรับปุ๋ยเคมีที่นำไปใส่ต้นกระท่อมนะคะ แต่ตอนนี้ที่บ้านยายแมวยังเก็บกินไม่ได้นะคะยายแมวก็จะนำปุ๋ยตัวนี้นะคะ มาบำรุงต้นกระท่อมของเรานะคะ ก็จะเป็นสูตรเสมอนะคะสำหรับปุ๋ยตัวนี้นะคะ 16 16 16 หรือเพื่อนๆจะใส่ 15 15 15 ก็ได้นะคะ พวกนี้หรือตัวนี้นะคะ สามารถบำรุงทุกส่วนของต้นกระท่อมนะคะ ไม่ว่ารากลำต้นหรือว่าใบนะคะ เขาสามารถบำรุงได้ทุกอย่างนะคะสำหรับสูตรเสมอค่ะ ว่าแล้วเราก็นำปุ๋ยสูตรเสมอของเรานะคะ ไปบำรุงกับต้นกระท่อมของเราเลยค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะสำหรับปุ๋ยตัวนี้นะคะ ปุ๋ยเคมีตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับการนำมาบำรุงต้นกระท่อมนะคะ แค่เราไปซื้อหามาสักหนึ่งลูกหรือแบ่งตามร้านค้าร้านเกษตรทั่วไปเขาก็จะมีแบ่งขายนะคะ เป็นกิโลนะคะ เราก็ซื้อมาเก็บไว้นะคะ เวลาเราจะนำมาใส่ต้นพืช หรือบำรุงต้นพืชก็ง่ายดายมากนะคะ เพียงแค่นำมาแล้วก็โรยไปเลยค่ะ เราก็จะโรยห่างๆต้นพืชเหมือนกันนะคะ ค่ะโรยสักประมาณนี้ก็พอนะคะ สักครึ่งกำมือนะคะโรยเพื่อบำรุงเขานะคะสำหรับตัวนี้ก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าสามารถบำรุงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบหรือรากนะคะ เขาสามารถบำรุงได้ทุกอย่างค่ะ ก็จะเป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการบำรุงต้นกระท่อมนะคะ เราสามารถนำมาบำรุงกับต้นพืชของเราได้นะคะสำหรับปุ๋ยตัวนี้ค่ะ เราก็จะบำรุงเขาทุกๆ1เดือนนะคะสำหรับการใส่ปุ๋ยเคมีนะคะบำรุงไปเลยค่ะ บำรุงเลยค่ะต้นกระท่อมของเราจะได้งามๆนะคะช่วงนี้เราบำรุงได้นะคะเพราะเราไม่ได้เก็บใบกินนะคะเขายังเล็กอยู่ค่ะ สำหรับต้นที่เพาะด้วยเมล็ดเราก็สามารถบำรุงได้นะคะใส่ไปเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะที่ยายแมวย้ายจากที่ร่มนะคะมาสู่แสงแดดเขาก็จะเริ่มแตกใบอ่อนแล้วนะคะเพื่อนๆแตกยอดออกมาให้เราได้ชื่นใจแล้วนะคะ ต้นนี้ก็กำลังงามๆนะคะเพื่อนๆสำหรับต้นกระท่อมของเรานะคะเราดูแลอย่างดีเขาก็งามให้เราได้ชื่นใจนะคะเพื่อนๆดูสิคะแตกปีแตกใบเยอะแล้วใบสวยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการบำรุงต้นกระท่อมนะคะก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะและวิธีง่ายและวิธียากนะคะสำหรับที่ยายแมวนำเสนอวันนี้ก็ไม่ได้ยากกับเพื่อนๆเลยนะคะเราสามารถบำรุงได้นะคะไม่ว่าวิธีไหนก็ตามนะคะวิธีนี้ก็เป็นอีกทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในการบำรุงต้นกระท่อมของเราให้งามนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในการบำรุงต้นกระท่อมด้วยปุ๋ยเคมีหรือ สูตรนี้นะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เห็นไหมคะเราบำรุงต้นกระท่อมของเราก็งามสดชื่นค่ะ